กวางตุ้ง channel
พี่น้องอย่าว่าข่อยบ่ย้านเด้อข่อยย้านเบิ่งอยู่เด้แต่ว่าข่อยแห่งลงมาขี่ซื่อๆอุ้ยหมอเล่นคนเดียวโลด พระจันทร์ ไป นั่นเนี่ยนี่ละจ้าสเก็ตน้ำแข็ง ไปทุกคนสิพาไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวสเก็ตน้ำแข็ง อยู่ในฟาร์มเขาเองไม่ได้ไปเที่ยวไกลเลยจ้าสเก็ตน้ำแข็งที่ฟาร์มเราเองจะพาไปเที่ยว ไม่ได้ไปเที่ยวไกลเลย อยู่ในบริเวณฟาร์มเฮาโอ้ต้นไม้ก็ตายหมดแล้วจ้าหนาวบรรยากาศติดลบ 20นะวันนี้หนาวมาก เมืองน้ำแข็ง น้ำเอามาเกียร์หมาแข็งมัด อ่ะ นี่อุปกรณ์การเล่นสเก็ตของเรา แล้วผลิตขึ้นมาเอง อยู่เทิงเขานี่ก็สิมีเห็ดน้ำเด้อจ้าเดี๋ยวย้ำฮ้อนเนาะแล้วสิพามาเก็บเห็ด เห็ดยังหลาย เอาพนักงานเปิดประตู เปิดโดนมาก ไปไป นี่ทั้งภูเขา แม่นหมดละจ้านี่บอนเก็บเห็ดน้ำมูนี่ แต่ว่าตอนนี้มันหนาวมันแห้งหมดแล้ว ต้องยามร้อนเดี๋ยวมันก็สิ ใบไม้เกิดขึ้นมาใหม่เขียว ก็จะมาสิมีเห็ดเกิด โอ้ยคนไทยก็เสียงสั่นมาแล้วหนาวหลาย เอาอันนี้สาน้ำห้องเด้อจ้านี่ เล่นสเก็ต เฮาบ่เที่ยวไก่จ้านี่สาน้ำเบิ่งหนาวซ้ำใด เป็นน้ำแข็งเลย ข่อยบ่กล้าลงดอกเด้อจ้าข่อยย้าน มันล้ม <laughs> โอ้ย จ้ะ อุ้ยบ่เล่นคนเดียวโลด ข่อยย้าน ไปนั่นแหละนี่แหละจ้าสเก็ตน้ำแข็ง สเก็ตน้ำแข็งที่เราทำเองขึ้นในฟาร์มนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เราทำงานตรุษจีนเราก็ไม่ได้หยุดเด้อ ทำงานจ้ะทำงาน โอ้ยหนาวหนาว นี่สระน้ำสระน้ำ สระน้ำอยู่เทิงภูเขาในฟาร์มเฮานี่เองนี่จ้ะภูเขา จะมีเห็ดมีผักหลายอย่างเลยอยู่เทิงนี่ ยามนี้ก็ตายหมดจ้า ถ้ายามร้อนเราก็จั่งขึ้นมาหากินได้ <laughs> ข้อยบ่กล้าลงไปลากให้เด้อข้อยย้านเมินเกือบ รองเท้าคู่นี้แฮ่งบ่มีดอกยางเด้อ
บ่มีไม้ ไม้มาค้ำ เฮ็ดไม้ค้ำมัน
เกือบบ่มีดอกยางแล้ว
นั่งลงดีๆ
เอามาถุงมือสิใส่ อย่าฝ่า อย่ามาล้มลงเลยนะ โอ้ มาเดินพี่น้องมาเที่ยวสเก็ต น้ำแข็ง ในฟาร์มของเราเองประเทศเกาหลีติด-19 20ตอนนี้ หนาวมาก อ้าว พี่น้องแต่อย่าว่าข่อยบ่ย่านเด้อข่อยย่านลมอยู่เด้อแต่ว่าข่อยแห่งลงมาขี่ซื่อๆ ตอนนี้เขามีมือหลักคือผัวเราเอง <laughs> แล้วก็เป็นตากล้องด้วย โอ้ พี่น้องแค่นี้กันเด้อ เอาเร็ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาเล่นไหม